ครึ่งเวลาแรกนาทีแรก โอ้โหไม่ทันครับ ยังได้อยู่ครับ ออกไปแล้วครับวันลบวันนี้เขียวเจอทวีพลลาภเดโชครับ ให้สิริชัยทำเก้าและจิ้มไม่ทะลุครับตรงนี้ สิริชัยออกขวามาให้ทวีพลลาภเดโชยิงด้วยซ้ายมา ประตูเซฟได้ครับจิรเดชสังคง มันนะครับคู่นี้ ตากล้องไปไหนนพพลเมื่อกี้เขาถ่ายให้ตัวเอง ยิงไกลครับแม่ เริ่มเกมไหมครับ วิเชียรบริรัตน์ไปได้ไหมวันลบมณีเขียวเลี้ยงวืดอย่างสวยงาม อ่าไปแล้วครับตรงนี้ อ่า ได้มาที่สิริชัยทับแก้วครับสิริชัยมาให้โอ้โหสิริชัยไม่ กวดไปครับตรงนี้ โอ้โหซัดด้วยซ้ายนะลูกนี้หมายเลขสิบเก้าของหนองบัว เนี่ยเขียน สิบเก้า สิริชัยไม่ได้ครับตรงนี้ หมายเลขสิบเก้าเมื่อวาน วันลบมณีเขียวครับ อดีตวิเชียรบริรัตน์มาให้ไพโรจน์พุทธแก้ว ครับ เอาไปถึงแต่วันลบมณีเขียวบัง ไปได้ไหม อ่าสิริชัยท่ามแก้วครับ อดีตผู้เล่นสองสโมสรครับ หมายเลขแปดของท่าไม้ ปับมาประตูเซฟได้ครับตรงนี้จิรเดชสังคง อ่า อ่า หมายเลขสิบเก้าไม่ได้ใส่เบอร์มาให้โอเทน อ่าไม้ได้บอล มาทางขวานี่ก็อดีตกำแพงเพชร เอฟ ซี เหมือนกัน หมายเลขเจ็ด ทวีพลลาภเดโช เมื่อสักสองสามปีที่แล้ว โอ้โหลูกนี้มา เกือบไปครับอบตท่าไม้ สิริชัยแต่บอลนี้ไปครับ อ่าลูกนี้ไปได้ไหมไม่ผ่านไพโรจน์คุดแก้วครับ ไพโรจน์คุดแก้วมาที่วิเชียรบดีรัตน์ วิเชียร มาให้วรบมณีเขียว ไพโรจน์คุดแก้วปั๊มบอลด้วยกันทั้งคู่ครับ ติดไปได้ไหมวันลบมาให้ไพโรจน์ ดีออกมาให้วันลบมณีเขียวครับ วันลบเข้ากลางให้วิเชียรบดีรัตน์วิเชียรยิงโอ้โหไม่ได้ครับจังหวะโต้กลับอบตท่าไม้เปิดแนวให้กับสิริชัยทวีพลลาภเดโชยิงสวนไม่เข้าครับ โอ้โห จากเท้าสู่เท้าครับ เคลื่อนที่ได้ถูกเวลาพอดีครับ สิริชัยหมายเลขแปดเปิดให้กับทวีพลลาภเดโชครับ หนึ่งศูนย์ครับ อดีตผู้เล่นสองสโมสรนะครับหมายเลขแปด สุโขทัยเอฟซีแล้วก็ กองเรือยุทธการครับยิงไม่ได้ครับติดบล็อกไพโรจน์พุทธแก้ว อ่านี่หมายเลขนี้หมายเลขสิบเก้า ชื่ออะไรลืมไปแล้วเนี่ย วิเชียรบริรัตน์ เวลาให้ไพโรจน์พุทธแก้ว สิบเก้าพิรุณนามสกุลพิรุณพิรุณนะอ่า สิริชัยท่ามแก้วครับ เปิดออกขวามาทะลุมาแถวสาม ยิงไหมโอ้โห หมายเลขสองไปไม่ทันครับเรืองฤทธิ์รัตนบุษยาภรณ์ครับ โอ้บอลมันทุกคู่เลยครับ ไพโรจน์ครุฑแก้ว มาให้วิเชียรบดีรัตน์โอ้ โอ้ไม่ผ่านผู้สาวตูเคลียร์ออกมาได้ครับ อย่าลืมนะครับโทรศัพท์ใครที่ เข้าเน็ตเล่น เฟซบุ๊ก ได้ อ๋อ จิรเดชสังคงเปิดมาให้กับบอลลบแตะมาให้กับวิเชียรบดีรัตน์วิเชียรเคาะขวาให้ไพโรจน์คุดแก้ว ไพโรจน์ ยังไม่รู้จะให้ใครยิงเลยครับ แต่ทวีพลลาภเดโชออกไปครับ บอลเข้มข้นครับขนาดฟุตซอลห้าคนยังมันขนาดนี้วันที่สิบหกอย่าพลาดนะครับ วันที่สิบหก ฟุตบอลสิบเอ็ดคนนะครับ มาให้กับเรืองฤทธิ์เรืองฤทธิ์มาให้ทางแคบ สิริชัยเปิดมาแก้ไขขึ้นได้เร็วไปให้กับเรืองฤทธิ์ ไม่ใช่ครับหมายเลขหก เบญจรงค์แจ่มหม้อ สิริชัยทำแก้วอีกทีนึง ไปทางแคบให้กับเรืองฤทธิ์ รัตนบุษยาพรครับออกความไกลให้ทวีพลลาภเดโช เริ่ม คิกอินเข้ามาใหม่ครับทวีพลให้สิริชัยทำแก้วออกขวามาให้กับเรืองฤทธิ์รัตนบุษยาพรยิงติดวิเชียรมณีรัตน์ เรืองฤทธิ์ ผู้สินให้ทางฝั่งอบตท่าไม้ได้เล่นลูกนี้ครับ เรืองฤทธิ์ไปได้ไหมยิงแหมไม่ได้ อย่างหนึ่งศูนย์ครับครึ่งเวลาแรก ขอบคุณตากล้องครับคุณรัตน นพพลนาทีประสิทธิพรที่มาช่วยถ่ายให้ ครับโอ้โหเข้าครับไม่โดนครับ
เป่าใช้หมาเมื่อกี้
สุรินทร์บุญมีรอด พรุ่งนี้จะเป็นโอ้โห วันลบมณีเขียวโดนทำฟาวครับ เข้าช้าไป พรุ่งนี้รอบรองชนะเลิศ ไพโรจน์พุทธแก้วครับ ใครที่ไม่ติดธุระ การงานที่ไหนวันที่สิบหกก็อย่าพลาดนะครับ เบญจรงค์แจ่มหม้อเปิดมาติดวันลบเบญจรงค์ยังบังไว้นะครับ ไปแล้วครับวันลบโอ้โห professional foul ลูกนี้ไม่ได้เล่นฟุตบอลครับ เจตนาทำฟาวล์คู่แข่ง ผู้ตัดสินครูไก่กฤษณะเมกีให้ใบเหลือง สำหรับผู้ตัดสินฝั่งนั้นครูไก่นี่ก็เป็นผู้ช่วยโค้ชของสโมสรกำแพงเพชร เอฟ ซี ด้วย บอลลบยิงโอ้โห เอาเลยครับสนุกเลยครับหมายเลขสิบห้า ยิงยิงแล้วก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ สิทธิศักดิ์สวนิกครับ อืม เริ่มเกมใหม่ครับหนึ่งต่อหนึ่งเลยครับสนุกเลยครับ อ๋อลูกนี้ ทวีพลลาภเดโชเจอกับหมายเลขสิบเก้าเลย อ๋อ เอามาได้ครับทวีพลลาภเดโช เล่นง่ายไว้ก่อนครับ
อ่า
ยิงเข้าหน้าต่างครับวิเชียรบดิรัตน์ เอาละครับ เริ่มเกมใหม่ครับเบญจรงค์แจ่มหม้อติด สิทธิศักดิ์สวนิช เบญจรงค์พลิกอินเข้ามาให้สิริชัยท่อมแก้ว สิริชัยขอออกขวามาให้ทวีพลลาภเดโช ไปได้ไหมลูกนี้ วิเชียร สกัดออกสุรินทร์บุญมีรอด ตั้งต้นมาที่ทวีพลลาภเดโช พาบอลหนีออกมา ผู้ตัดสินบอกมือ ฟาวจังหวะแรก ขอออกซ้ายมาให้กับ สิริชัยท่อมแก้วครับ ให้สุรินทร์บุญมีรอด โอ้โหไม่ได้ครับตรงนี้ เบญจรงค์เบญจรงค์มาให้กับบุญสุรินทร์บุญมีรอดสิริชัยท่อมแก้วโยกขวาแล้วยิง โอ้โห ลูกง่ายๆบอกไม่อยากยิงครับ โอ้จังหวะให้ใส่ทันทีนะฮะ สิริชัยท่อมแก้ว สองหนึ่งครับโอ้โหตีเสมอยัง ไม่เท่าไหร่ เริ่มเกมใหม่ครับ เริ่มเกมใหม่ครับสุรินทร์ออกขวามาให้ทวีพลลาภเดโช ทวีพลโดนมาลบจิ้มยังได้อยู่เปิดเร็วไปให้กับสุรินทร์เบิ้ลมาให้กับสิริชัยทับแก้ว สิริชัยไหลขึ้นหลังมาให้ทวีพลลาภเดโช อ่าเปิดให้สุรินทร์บุญมีรอดหมายเลขสี่ไม่ถึงครับ หนองบัวบอลอยู่ที่วิเชียรบดิรัตน์ มาให้ไพโรจน์พุทธแก้ว ไพโรจน์ปาเต็ด อ่าผู้ตัดสินบอกแฮนด์บอลครับ ใครชนะเข้าไปเจอเทศบาลตำบลพรานกระต่ายครับ อ้าวจังหวะโตกลับบ้างครับสิริชัยท่อมแก้วไปมุมแคบโดนลุมสองไปได้ไหม พลิกไปด้านขวายิงติดไพโรจน์พุทธแก้วออกด้านหลัง เข้มข้นเร้าใจทุกคู่ครับทุกช็อต ถ้าฟาวครั้งที่หกเสียจุดโทษจุดที่สอง วิเชียรบดิรัตน์ อบต.หนองหัวบัวเจอสุรินทร์ เบียดโอ้โหประตูเซฟได้ครับตรงนี้ พร้อมพงษ์ยอดเยี่ยมครับ
น้ำเงินนะ เอามาเลยหายเหนื่อยแล้ว
ไปอีกแล้วหมายเลขสิบห้าสิทธิศักดิ์สวนิช เจอวันลบ ไม่ใช่วันลบครับหมายเลขมองไม่เห็น หมายเลขสองครับ หมายเลขสองศักดา มาที่ เรืองฤทธิ์ โอ้โหลูกนี้ ลูกหน้ากระปะจมูก พลาดครับลูกนี้ แต่ละตำบลโอ้ยิงไกลไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ สิทธิศักดิ์สวนิช ยังตามอยู่ครับอบต.หนองหัววัวสีน้ำเงินหนึ่งต่อสอง ครึ่งเวลาแรก เอาศักดาคำบรรลือลองยิงไกลโอ้โห สองเท่าเลยครับ โอ้โห มันเล้าใจจริงๆครับ ทั้งสกอร์แล้วก็เกม เริ่มเกมใหม่ครับ ทวีพลลาภเดโชมาที่เรืองฤทธิ์พอสุริชัยเบิ้ลคืนมาโอ้โหไม่ทันครับเกือบไปครับ ขอเวลานอกทางฝั่งอบต.หนองหัววัวครับแม่ ใครที่ไม่ได้มาดูวันนี้ก็เสียดายนะผู้ทีมเนาะ
นะครับ ทีมที่จะได้เวลานอกก็คือได้ครอบครองบอลนะครับ แล้วเราขอเวลานอกก็ พอเราได้ครอบครองบอลก็จะ ให้ อนุญาตนะครับ เวลานอก
ไม่เหลือแล้วครับ
พอมือไปชี้ พอพอบอลใหญ่ปุ๊บอย่างนี้คือจะไม่เล่นต่อใช่ไหม
ใช่พี่ใช่ใช่ใช่
จริงๆแล้วคือผมผมติดบอลใหญ่มาพอยกมือให้เล่นต่อไง บอกเลยบอก ก็มือดัน ถามไปเช็ค ถามเลย
จับจับลูกตอนผมยิงได้ไหมครับเนี่ย
<laughs>
อ๋อครับ
ดูจอใหญ่ก็มันดีเหมือนกันนะ
ครับ
มันนะ
ครับ
ไปต่อไปจอใหญ่ มันจะเป็นทีมชาติ
ครับ
อ้าวมาดูกันต่อครับหลังจากขอเวลานอกเสร็จแล้ว เสมอกันอยู่สองประตูต่อสองโอ้โห บอกแล้ว ใครพลาดฟุตบอลฟุตซอลรายการนี้จะเสียดาย บอลสิบหกเอ่อวันที่สิบหกนะครับสิบเอ็ดคน วิเชียนเปิดทางแคบมาให้ศักดาอ้าวโดนทิมโอ้จ่ายติดครับตรงนี้ศักดาเขามาเลยจริงติดทวีพลลาบเดโช บล็อก พักบอลผู้สินบอกให้ทางฝั่งอตท่าไม้ครับ ฟุตซอลเปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลาครับ
พี่มาไหมครับเนี่ย
ก็เนี่ยแหละดูไอ้คืนนี้ไง
อ๋อ
ถ้าชนะก็มา
นั่นไงเดี๋ยวเขาไม่ได้เอาตังค์มาเดี๋ยวฝากต้องไว้นั่นได้ไหมพี่
ได้ได้
ครับ
บอลพวกพี่มีมีห้าองค์
บอลออกอยู่
ครับ
บอกไอ้ก่อนแล้วพี่พี่รับประกันของพี่อยู่แล้ว
ไหน อ๋อ
ครับ
มันมันจะมีเส้นตายของมันอยู่จะมีเส้นข้างขา
ครับ อ๋อ
ทวีพลลาบเดโชออกเกี่ยวได้ครับวิเชียรดีแบ็คบอลล็อกมาในเขียวโอ้ยตรงนี้สิ สิทธิศักดิ์เสานิดครับผู้ทำประตูแรกจับไม่อยู่ครับ สองต่อสองครับสีแดงอบตท่าไม้สีน้ำเงินขีบเหลืองอบตหนองหัววัว เริ่มเกมใหม่ครับ เรืองฤทธิ์บุตรรัตนบุตรยาพรไปทางแคบบอลออกไปครับ สองต่อสองครึ่งเวลาแรก ช่วงท้ายเกมครึ่งแรก ออกไปครับตรงนี้ เปิดมาวิเชียนมงได้ครับมาให้ สิทธิศักดิ์เอาสิทธิชัยท่ามแก้ววางเทคยิงโอ้โหเฉียดไปครับตรงนี้ประตูเซฟ เตะมุมของอบตท่าไม้ครับ สิริชัยถ้ำแก้วครับ เล่นมาให้ทวีพลลาบเดโชยิงไกลครับไม่ตรงกรอบครับ เริ่มเกมใหม่ครับอบตหนองหัววัว มา หมายเลขสิบเก้าอ๋อ หนองหัววัวเบอร์สิบเก้าชื่ออะไรเนี่ย ไม่ใส่เบอร์ให้ชื่อมี ชื่ออะไรนะ สิบเก้าสิบเก้า ชื่ออะไร อ๋อ เอาสิริชัยท่องแก้ว
พี่รุนพี่รุนมณีเขียว
ครับพิรุณ อ๋อในนี้เขียนเลขหกเฉยเลยนะ ผมก็หาไปฮะ ลง YouTube ไม่ใช่ประกาศชื่อเขาผิด พิรุณมาให้ไปโรดวิเชียรพิรุณมณีเขียวครับ
ระวังระวัง
พิรุณไปได้ไหม พลิกมาได้โอ้โหตรงนี้ปั๊มไม่อยู่ครับ สิริชัยออกบอลเร็วมาให้กับเรืองฤทธิ์ เรืองฤทธิ์เคาะคืนมาให้กับเบญจรงค์จำหม้อไปให้สิริชัยทับแก้วล็อกเข้าขวาจิ้มคืนหลัง เบญจรงค์ เบญจรงค์ไปให้สิริชัยกระดกมาไม่ข้ามครับ ออกไปครับตรงนี้ สูสีครับ สองต่อสองครับ
สามสามสองครับ
อ๋อสามสองโทษทีเมื่อกี้สิริชัยลืม ครึ่งเวลาแรกครับยังมีโอกาสอยู่อีกครึ่งหนึ่งครึ่งหลังครับ ทั้งสองทีม ลูกมาถึงโอ้โหฮาร์บอลเล่ จับได้ไหมเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวเปรมชัยคืนนี้ดูตัวเองด้วยนะใน YouTube นพพลนทีประสิทธิพรบอกจับภาพได้ ครับ <laughs> แต่ลูกลูกที่ต้องยิงไม่มีใครถ่ายให้ <laughs> ไปแล้วครับลูกนี้ ไฟโรด วันลบวันลบมณีเขียวครับ เอาอีกแล้วสิริชัยทับแก้ว ไหลหนึ่งหนึ่งโอ้โห หมายเลขหนึ่งครับบัณฑิตสาแก้วลงไปก็ได้งานเลยครับ โอ้สกอร์นี่บทจะไหลก็มาเลยครับ ห้า ห้าสองอ่ะ โอ้แป๊บเดียวเองเมื่อกี้ยังสองสองอยู่เลย ฟุตซอลเร็วครับ บัณฑิตสาแก้วลงไปครับแม่ ไปแล้วทวีพล ไปให้กับใครเอ่ยเบญจรงค์มาให้กับทวีพลลาภเดโช ครึ่งเวลาแรกช่วง ท้ายเกม วิเชียรบริรัตน์มาที่วันลบมณีเขียว เอาขวาไปคืนให้วิเชียร โอ้เกือบเอายิงเอา บอกแล้วถูกที่ถูกเวลา พิรุณมณีเขียวครับ ตามมาเป็นสามต่อห้า บอกแล้วสกอร์ มันเร็วอ่า เริ่มเกมใหม่ครับ เบญจรงค์จับหม้อออกขวาให้ทวีพลลาบเดโช ทวีพล มาให้เบญจรงค์เบญจรงค์จับหม้อไปทางแคบ ขวาเอาจ่ายพลาดเอาพิรุณมณีเขียวโต้กลับเร็วทางอบตสิริชัยโอ้โหลูกนี้ โอ้โห ไปได้ไหมไม่ได้ครับตรงนี้บอลออกไป คืนหลังไปให้สิริชัย หอมพงยอดเยี่ยม แล้วผู้ตัดสินไปที่สี่ไปทุนไปรวดปอนวิดหมดก็ไม่ใช่กดออดกดกริ่งให้สัญญาณหมดครึ่งแรก รอบแปดทีมคู่ที่สี่คู่สุดท้ายวันนี้ผลปรากฏว่าทีม อบตท่าไม้สีแดงยิงนำอยู่ครับ จาก หมายเลขแปดสองประตูครับสิริชัยทำแก้วหมายเลขเจ็ดทวีพลลาบเดโชสองลูกแล้วก็หมายเลขหนึ่งบัณฑิตสักแก้วอีกหนึ่งลูกส่วนทางฝั่งนี้หนองวัวได้จาก หมายเลขสองศักดาคำบรรลือหมายเลขสิบห้าสิทธิศักดิ์สวนิชแล้วก็หมายเลขสิบเก้าพิมลมณีเขียว เดี๋ยวพักสักครู่มาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ